ครับก็สืบเนื่องจากศูนย์แบ่งปันชุมชนตำบลไร่ใหม่นะครับได้ทำการต่อยอด ในการปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจร นะข้างทางที่สาธารณประโยชน์ ก่อนถึงเสาไฟฟ้าและก็แนวถนนนะซึ่งได้เอาที่ว่างเปล่าเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์โดยการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอสามร้อยยอดโดยท่านพัฒนาการอำเภอและพัฒนากรประจำตำบลแล้วก็ผู้ร่วมงานของ น้องๆนพต.ก็คือที่มา ช่วยงานของโคกหนองนาโมเดลนะครับมาร่วมกัน มีชาวบ้านนะครับมาช่วยกันปลูกฟ้าทลายโจรเป็นพันๆต้นนะครับนะก็ได้รับฟ้าทลายโจรมาจาก สำนักงานพัฒนาชุมชนส่วนหนึ่ง สำนักงานเกษตรอำเภอส่วนหนึ่งสำนักงานพัฒนาที่ดินส่วนหนึ่งที่เหลือจะเป็นของสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็คือน้องส้มนะแล้วก็ท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับนะมอบมาให้เป็นพันต้นนะครับเอามาปลูกเพื่อขยายผล ให้สืบเนื่องมาจาก เราจะต้องมีครัวอาหารแล้วเราก็ต้องมีพืชสมุนไพร ก็คือเอามาเพื่อรักษาให้กับพี่น้องประชาชนนะแล้วก็บริจาคจ่ายแจก นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ปลอดภัยจาก โรคโควิด สิบเก้า แต่ว่าเราก็มีพืชสมุนไพรที่ดีนะครับอยากเชิญชวนพวกเราที่ได้ดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับได้ไปช่วยกันปลูกนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นตัวอย่างนะครับเป็นแปลงตัวอย่างแล้วก็เป็นแปลงที่ทำจริงนะฮะ ตอนนี้ได้รับผลกระทบมาจาก ในเรื่องของแคปซูลหาไม่ได้เราก็จะทำเรื่องไปสำนักงานปปสภาคเจ็ด เพื่อ อนำเครื่องอัดยานะมาทำเป็น เม็ดนะนะซึ่งเอาไว้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับประสานงานไปแล้วนะครับน่าจะได้นะครับบ้านน้องนะกับบ้านพี่ก็คือที่บ้านน้องเนี่ย ปลูกเยอะนะบ้านพี่ก็คือบ้านผู้ใหญ่อ้วนบ้านห้วยขวาง เพิ่งจะเริ่มปลูกแต่ก็มีน้อยนะครับวันนี้เราได้รับพันธุ์กล้า ฟ้าทลายโจรมามากนะครับก็แบ่งปันไปให้บ้านพี่ได้ปลูกด้วยนะครับอีกไม่นานนี้ บ้านห้วยขวางก็จะปลูกเยอะนะครับแล้วก็สองคนแล้วเราจับมือกันนะครับเดินไปด้วยกันเพื่อ นำเครื่องอัดยาที่ปปสภาคเจ็ดเนี่ย จับมาแล้วไม่ได้ใช้อะไรเรามาทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนของเราก็คือเอามาอัดยา ฟ้าทลายโจรแจก นะแจกชาวบ้านก่อนแจกเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแล้วค่อยขายนะครับเพื่อเอามาพัฒนานะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จาก นะพี่น้องประชาชนในเขตหมู่เจ็ดเราเนี่ยแล้วก็น้องๆนพต นะพี่น้องประชาชนที่มาช่วยกันปลูกนะยาวไปเลยนะครับนะสองข้างทางปลูกไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะสลับปลูกแปลงผักไปอีกนะเพื่อเป็นศูนย์แบ่งปันอีกนะครับตรงนี้ ใครที่เดือดร้อนหรือคนที่ติดโควิด นะสิบเก้าก็มาเอาไปกินได้ด้วยนะครับนะแล้วก็แจกแจกกันไปนะครับไม่ต้องคิดตังค์นะครับนะไม่ได้คิดตังค์ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับนะพี่น้องประชาชนหลายๆท่านที่เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับ กองทุนแม่ก็ดีกองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับยังมีกองทุนพัฒนาการหมู่บ้านก็เรายังจะต้องปลูกมะพร้าวอีก สามสี่ร้อย ต้นนะครับสองข้างทางอีกนะครับนะในช่วงนี้เราก็จะต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนในเขตนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่ได้ช่วยกันนะครับแล้วก็ยังไม่ยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกลานะยังมีต่ออีกนะครับเรายังจะทำไปเรื่อยๆเพื่อให้เป็นศูนย์แบ่งปันและก็ มีรายได้ให้กับชุมชนนะครับมีรายได้ให้กับคนนะครับนะที่มาช่วยงานกันนะครับเอาไว้เป็นกองทุนสวัสดิการของหมู่บ้านของเรานะครับนะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนทุกๆหน่วยงานทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือและให้ความสำคัญต่อชีวิตคนและมนุษย์ของพวกเรานี้เป็นอย่างดีขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ